เอาละกลับเข้ามาฮะอยู่ด้วยกันกับ Mellow Living Your Pop นะฮะและอย่างที่พี่โด่งบอกไปนะฮะบ่ายสามนี้เรายังมีนัดกับอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่หลายๆคนอยากจะพูดคุยนะครับรวมไปถึงอยากจะเจอเขาแล้วด้วยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกอ่อนมือใหม่ด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนอยากจะฟังเสียงของเขาวันนี้มาแล้วด้วยนะฮะพี่เป้ MVL สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โหเจอกันอีกแล้วเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดไปนะฮะ Happy Wife Happy Life นี้คือสมาคมคนรักเมียนะฮะคุณเป็นหัวหน้าสมาคมพี่ขออยู่สมาคมนี้ด้วย
<laughs> โอ้โหยินดีครับพี่ผมว่าจริงๆพี่เป็นก่อนผมพี่เป็นก่อนผมใช่ไหมพี่เป็นก่อนผมเออ
โอ้โห แต่งงานก่อนนะครับไม่แต่พวกเราเอ่อเป็นคนรักเมียเหมือนกันนะฮะคุณผู้ฟังครับตอนนี้อยู่กับเป้นะครับก็สามารถทักทายกันได้ทั้งทางแฟนเพจนะครับรวมไปถึงทางแอปพลิเคชันของพวกเราฟังกันสดๆแบบนี้เอ่อชื่นชอบนะฮะกดไลค์กด
ใช่ใช่
love ส่งดาวมาให้เป้ได้นะฮะ MVL อยู่กับเราด้วยเมื่อกี้
ได้เลยครับ
ผมเลือกเปิด Happy Wife Happy Life เนี่ยเพราะว่าผมชอบเพลงนี้ด้วยแล้วเวลาฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าผู้ชายทุกคนนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือต้องเคารพและรักเมีย
เชื่อเมียแล้วจะเจริญนะเป็นแบบนั้น
นะฮะ <laughs> และเพลงนี้เก้าสิบสองล้านวิวครับโอ้โห นี่แหละมีโอกาสได้มาเจอกันนานๆได้เจอกันจะร้อยล้านวิวแล้วสำหรับเพลงนี้รู้สึกยังไงบ้างกับเพลงสมาคมคนรักเมียของพวกเรา
ยินดี มันแสดงว่า
อืม
คนที่เป็นแบบเราเนี่ยมีเยอะ เอาจริงๆเอาผมพูดตรงๆนะ
<laughs> ครับผมครับ
คนที่เปิด
รักเมียหรือกลัวเมียกันแน่
เขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารัก
เออ
นะ ผมผมว่านะเอาจริงแล้วคนที่เปิดนะไม่ใช่ผู้ชายหรอก
ครับ
เมียเนี่ยแหละเปิดให้สามีฟัง
โอ้ใช่ใช่ใช่ เมียฟังแล้วสามีฟังแล้วเสร็จเสร็จแล้วชอบ
<laughs> แกฟังเพลงนี้
เออเออ
ทำตามเพลงนี้แล้วจะเจริญอะไรอย่างเงี้ยเออปลายเออปลายปี
เออเออ ครับ
เออสองสองปีที่แล้ว
เออ
เสร็จปุ๊บแล้วก็มีลูกเลยทันทีตอนนี้เข้ามา
เอออย่างนี้พี่หลงถามนิดนึงเป็นยังไงบ้างกับการที่เราต้องรับมือนะครับอันนี้คือผมเนี่ยก็คือเลี้ยงลูกอ่อนเหมือนกันนะ
อ่า
ขวบครึ่งแล้วทีนี้คุณจะต้องเจอแบบลูกอ่อนแล้วเป็นฝาแฝดสองคน เป็นยังไงบ้างฮะเหนื่อยไหมกับการเลี้ยงลูกแฝดหรือว่าสนุกด้วยเหนื่อยด้วย
โห ทั้งสองอย่างครับคือคือเอาเอาข้อดีก่อนจริงๆข้อดีมันมีเยอะมากแหละข้อดีอันแรกเลยคือรู้สึกว่าเราเราคนที่อยู่ติดบ้านมากขึ้นพี่
ครับพี่เป้ อืม อืม ครับ
ผมว่าพี่เข้าใจดีตื่นเช้ามาทุกวันเราจะเจอสิ่งใหม่ๆในตัวเขาตลอดพี่สังเกตไหมแบบว่าตื่นเช้ามาอะอย่างสมมติว่าเมื่อวานนอนนอนอยู่
อืม เออเออเออ เออเออ
วันนี้มาปุ๊บจะคว่ำได้แล้ว
อ่าพัฒนาการของเขามันมาทุกสัปดาห์อืม
อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ใช่ วันนี้คว่ำอีกวันหนึ่งลุกยืนว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออลุกเกาะเกาะเกาะคอก
อืมอืมอืม เกาะขอบเกาะคอก
นะ วันนี้มาล่าสุดเมื่อเช้าก่อนที่จะมาเจอพี่โหน่งเออก่อนที่จะมาเจอพี่โด่งเขาจ้าเอ๋เองได้แล้วว่าเอาผ้าห่มมาแบบ
ครับ
ดึงจ้าเอ๋
อ่าเล่นเปิดจ้าเอกกับเรา
แค่นี้เราก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วพี่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอีกอย่างคือแบบว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าไปที่ไหนก็ตามเราอยากจะกลับบ้าน
เออเออเออ อืมอืม
แต่ก่อนนี่คือไปแล้วไม่อยากกลับบ้านคือแบบไปแล้วโอ้ยขอแบบสนุกก่อนหน้าเอออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือเรารู้สึกได้เลยว่าขนาดไปเล่นคอนเสิร์ตอะถ้ากลับได้อยากจะกลับไปต่างจังหวัดก็ขอกลับอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ต่อต่อไปต่ออืม อืม โอ้โหสมาคมคนรักเมีย มันเพลงนี้มาก
มันดีจริงๆมันดีจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
เออ อ่า
สมัยตอนที่เราวัยรุ่นมากๆเราจะสนุกแต่พอตอนเนี้ยมันกลายเป็นความสุข
อืม อ
อ่ามันเปืลี่ยนมันไม่เหมือนกัน
ม อื้อหือฟังแล้วพี่หลงนึกภาพออกหลายๆคนนะฮะที่เห็นเป้มาตั้งแต่วัยรุ่นจนมาเป็นแต่งงานจนตอนเนี้ยอ่ามีพ่อลูกอ่อนที่ต้องเลี้ยงดูนะฮะฝาแฝดสุดแสนน่ารักนะฮะแล้วต้องถ่ายรูปหน้าเขาก็จะไปเรื่อยๆด้วยนะ
ใช่ เออ <laughs> ครับ ใช่
สมมติเดือนนี้หน้าแบบทรงนี้เดี๋ยวเดือนต่อไปจะหน้าฟูขึ้น
ใช่ใช่
โตขึ้นโตขึ้น
ก็จะแก้มยุ้ยอยู่ช่วงนึงสักพักก็จะเริ่มยืด
เออเออเออ
อ่าเริ่มยืดพอเริ่มยืดคราวนี้ก็จะเริ่มแบบมีแบบ เริ่มแบบมีพัฒนาการเนี่ยเริ่มพูดตามเริ่มอะไรเงี้ย
ครับ หุยเดี๋ยวตอนขวบครึ่งตอนสื่อสารกับเราได้คุณจะหลงเสน่ห์เลย
โอ้โหสนุก สนุกเลยใช่ไหม
ใช่เพราะเพราะมันจะวิ่งได้แล้วมันจะเหนื่อยมากขึ้นตอนมันเริ่มวิ่งได้เชื่อพี่
<laughs> ต้องคอยใส่หมวกกันน็อกให้เขากลัวหัวแตกแล้วแฝดชายคู่ด้วยพี่โอ้โหมีพวก
<laughs> หนักโอ้ยพี่โด่งผ่านไปแล้วไอ้ตอนเนี้ยเดี๋ยวคุณคิดว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมเราจับมันนอนตรงไหนเขาก็จะนอนตรงนั้นนะฮะแต่ตอนที่เขาเดินได้วิ่งได้เนี่ยคุณจะต้องตามมันตลอด มันจะเดินขึ้นบันไดตกบันไดจะไปแหย่ปลั๊กอะไรเงี้ยคุณต้องมันต้องมี
<laughs> มันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง
เออเออมันเป็นความสนุกเดี๋ยวคุณเจอแน่นอน
เออ <laughs>
<laughs> นี่ที่เห็นพวกเราใส่แว่นนี่ไม่ใช่อะไรครับขอบตาดำครับผม
นอนน้อยฮะนอนน้อยจริง
<laughs> นี่พ่อมือใหม่พ่อมือใหม่นะครับแล้วก็ก่อนที่ไปถึงเพลงนี้เรามีโอกาสที่ได้เจอพี่เป้ก่อนหน้านั้นในรายการ
อ่า
เท็น ไฟท์ เท็น ด้วยเอ
ใช่ไปชกมวยมาใช่สนุกมาก
อนะฮะ เออผมอยากจะถามว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศการฝึกซ้อม
ผม
ที่เห็นบอกว่าคุณต้องแบบทุ่มเทกับการแข่งมวยรายการนี้มาก
ซ้อมหนึ่งปีเต็มพี่ซ้อมหนึ่งปีเต็มเต็มซ้อมหนึ่งปีเต็มเต็มแล้วก็คือระหว่างหนึ่งปีมีเบรกไปด้วยพักหนึ่งเพราะว่าโควิด
โอ้หนึ่งปีเต็มอืมอืมอืม อืมอืม
พอโควิดปุ๊บเขาก็ซ้อมไม่ได้นะเยอะยิมมวยปิดอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องปิดไปแล้วก็
ครับ อืม
ช่วงเวลาที่กำลังฟิตเลยช่วงนั้นเนี่ยซ้อมมาได้ประมาณสักสามเดือนนะสามสี่เดือนแบบกำลังเครื่องติดเลยดีมากโดนเบรกไปปุ๊บหยุดไปนานพอสมควรพี่
อืม อืม ตอนไวรัสระบาด
ใช่
อือฮึ
น้ำหนักกลับมาขึ้นมายี่สิบกิโล
อ๋อ
เพราะว่านอนอยู่บ้านกับภรรยา Netflix ทุกคืน ป๊อปคอร์น
Netflix ป๊อปคอร์นและน้ำ
โอ้โหตลอดเวลาน้ำหนักขึ้นมายี่สิบโลโอ้โหสุดท้าย
<laughs> ครับผมครับ
อองตวนปวดหัวเลยต้องลดน้ำหนักให้ยี่สิบโล
โอ้ยโห
เอาแต่แต่จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นผมผมลดประมาณแบบสิบอะไรเงี้ยก็ก็โอเคก็สุดท้ายก็ได้เกณฑ์มาแล้วก็เอ่อซ้อมไปหนึ่งปีเต็มแล้วก็ขึ้นไปชกซึ่งวันนั้นที่ชกเนี่ยเอ่อ
เออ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  อืม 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 อืมอืมอืม
ใกล้จะถึงวันแต่งงานมากๆคือแบบ
อ่าใครที่ได้ดูนะฮะคู่ชกของเขาคือพี่ณัฐเทพ
โอ้โห พี่ณัฐเทพหัสดิน
แล้ววันนั้นน่ะผมบอกเลยผมไม่เชียร์ณัฐเทพด้วย
อ่าผม <laughs> อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> บอก เออผมพี่โด่งนั่งอยู่ในสนามติดขอบเลย
ใช่ สนุกมาก
เออ
สนุกมาก
นะครับเป็นบรรยากาศที่เห็นถึงความตั้งใจทั้งทางฝั่งของคุณแล้วก็ทางฝั่งของพี่ณัฐเทพที่โอ้ฟิตหุ่นกันตลอดไอ้นั่นก็มีลูกแล้วนะพี่ภูมินี่ก็ลูกนะฮะ
ใช่ รุ่นเดียวกันเลยเออเนล่ากับกับน้องแฝดนี่ใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกันเลย
เออนะฮะแต่ว่าตอนแข่งวันนั้นคือผมลุ้นมากผมไม่อยากให้เขาต่อยโดนหน้าคุณ
ผมกลัวจะหายไม่ทันเหมือนกัน
<laughs> เพราะว่าคนนี้เขามีงานที่ต้องแต่งต่อ
ผมกลัว ใช่ใช่ใช่
แล้ววันนั้นนะถ้าเกิดใครได้ดูลองไปย้อนดูนะฮะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แบบโอ้โหคือคุณก็สู้ขาดใจอ่ะทั้งหลบทั้งแบบ
ใช่ มันก็ใช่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 
ยืนครบยกอ่ะ แล้วไอ้พี่นัทมันเหมือนฟิตด้วยไง
โอ้โหสุดคนคนนั้นคือเขาเป็นเป็น sportsman อยู่แล้วออกกำลังกายตลอด
อืม มันปั่นจักรยานพี่ภูมินะฮะพี่นัทเทพหัสดินปั่นจักรยานวิ่ง
ใช่ weight training
แล้วซิกแพคของพี่นัทเนี่ยวันนั้นตอนที่ขึ้นต่อยกับเอ่อพี่เป้เนี่ยโอ้โหผมสงสารพี่เป้เลยครับ
<laughs> ได้อยู่ยังรอดครบยกมาได้
เออ แต่มันมากก็เป็น
สนุกมาก
อีกหนึ่งรายการและอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคุณนะ
ประสบการณ์ ใช่
เพราะปกติเนี่ยพี่โด่งเองก็จะเห็นในมุมของคุณเป็นแรปเปอร์เป็นนักร้องเป็น
ใช่ครับ
commentator
ครับใช่
แต่ในมุมที่เป็นนักกีฬาผมเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยคุณเจ๋งมากนะ
พอได้เหมือนกันพอได้เหมือนกันครับพี่
เพราะว่าพี่ลองดูแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดพี่หนึ่งยกไม่ไหวแล้วนะ มันหอบไม่ทันหายใจไม่ออก
คนไม่เคยชกจะไม่รู้ว่าสามนาทีอ่ะมันนานขนาดไหน
เออ มันโอ้ยมันเหนื่อยมาก มันยิ่งสามยกอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยแขนซ้ายแขนขวายกไม่ขึ้นนุ้ย
ใช่ใช่ต้องลองไปดูอยากให้ลองดู
อยากให้ได้ไปลอง นะฮะนั่นก็คือเป็นประสบการณ์ที่เราได้เจอพี่เป้ในมุมต่างๆด้วยนะครับ
สนุก
ใช่ไหม
รู้จักกันมานานจริงๆนานมากโอ้โหพี่เราเรา
อืมอืม ตั้งแต่เรายังไม่มีลูกอ่ะ เออ ตั้งแต่เรายังไม่มีเมียเลยดีกว่านะฮะ
<laughs>
ตั้งแต่คุณเพิ่งเดินทางมาจากภาคเหนือ
นี่นี่เรากำลังมาคุยเรื่องชีวิตของเราหรือมาคุย
เออ เรื่องเพลงนี่แหละ แต่ไหนๆนานๆเจอกันทีไง
ใช่ไหมเอาคุยกันสักหน่อยหนึ่ง
เออ แล้วหลายๆคนก็น่าอยากจะรู้แบบชีวิตเรื่องราวที่ผ่านมาเพราะว่าสองปีครึ่งสามปีที่เราบรรยากาศโควิด
ครับ
เราก็ไม่ได้เจอกันพิธีกรก็ไม่ได้เจอศิลปินอะไรเงี้ย
อึมครึม
มันอึมครึมนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายแล้ว
ใช่ดีขึ้นฮะ
เอาละฮะ สมาคมคนรักเมียแบบพวกผมนะครับ อ่ะ จนมาถึงวันนี้นะครับ ผ่านไปช่วงโควิดเริ่มหายไป มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ตอนนี้ล่าสุดเลยกับเพลงอะไรครับ
สารภาพครับ
เพลงนี้คือยังไง เป็นที่มาที่ไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร
จริงๆแล้วเอ่อเพลงนี้มันเป็นเรื่องราวของชีวิตของผมเอง
อืม
จริงๆแล้วโดยปกติแล้วอะเพลงต่างๆที่ที่ออกมาจากผมอะมักจะมาจากเรื่องราวในชีวิตของผม
ครับ ครับพี่เป้
เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นตอนช่วงก่อนจะแต่งงานใกล้จะแต่งงานมากแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
คือต้องเท้าความอย่างนี้ว่าผมเนี่ยกับน้องกรณ์เนี่ยเกือบจะไม่ได้แต่งงานกัน ด้วยความที่ว่า
อืม
ตอนที่สมัยที่เราวัยรุ่นมากๆเราก็ทำเรื่องซนๆดื้อๆไว้เยอะพอสมควร
อืม อ๋อผู้ชายมันเป็นธรรมดา มันก็ต้องมีบ้าง
ผลของการกระทำต่างๆเหล่านั้นมันยังคงย้อนกลับมาทำร้ายคนที่เรารักและคนที่รักเราอยู่เสมอ
อ๋อ
มันก็แบบมันก็เป็นผลของมันเนี่ยบางทีมันก็ยังแบบคอยตามมารบกวนอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรากำลังทำให้เขาไม่มีความสุขแล้ว
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วมันถึงวันนึงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันถึงวันที่เราจะต้องลงหลักปักฐานกับใครสักคนด้วยอายุของเราด้วย
อืม
plan ในชีวิตของเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะลงหลักปักฐานและ
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ phase ใหม่คือการมีชีวิตคู่ผมก็เลยตัดสินใจคุยกับภรรยาผมเลยวันหนึ่งนั่งคุยกันเลยแบบเป็นเรื่องเป็นราวว่าเออเรามาสารภาพนะ
อืม อืม อืม
ว่าเรื่องราวต่างๆก่อนที่จะมีคุณเนี่ยผมไปทำอะไรมาบ้าง
อื
แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วตอนนี้ผลของมันเนี่ยยังเป็นแบบไหนอยู่บ้าง
ม อืม
ผมอยากให้คุณรับเรื่องนี้ก่อนแล้วผมสัญญาว่าจากนี้ไปเรื่องราวต่างๆมันจะมีแค่เรื่องของเราเท่านั้น
ครับ โอ้โฮ
จะมีเรื่องที่แย่แบบเรื่องแบบสมัยก่อนต่อไปแล้วมันคือการเป็นคนรักที่ดีขึ้นของกันและกัน
เออ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ มันคือการสา
แล้ว
สารภาพความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เราแบบ
ถูกต้อง
อ่า สิ่งที่เราอยากจะเหมือนแบบปลดล็อก
ถูกต้อง เพื่อที่จะขอโอกาสใหม่ที่ให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมอ่ะเพราะผมเชื่อว่าการที่เราแบบมีความผิดติดตัวอยู่อะ
อืมอืมๆ อืม
ทำอะไรมันก็จะคอยระแวงหลังตลอด
โอ้ใชๆแล้วถ้าเกิดเขาไปสืบรู้
พี่หลอมเนี่ย่ พี่หลอมไหม
ด้วยตัวเองอะถ้าไม่ได้ได้ยินจากปากเราอะ
แย่กว่าเดิม แย่กว่าเดิม
หนักเลยนะ
ไม่มีคำว่า happy wife happy life แน่นอน
เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจวันไหนตื่นมาแล้วหน้าเมียมันหงิกๆงอๆพี่โอ้วันนี้เอาทั้งวันแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงกูไม่มีความสุขแล้วพี่เข้าใจตรง
ชัดแล้ว <laughs> โอ้โห
คือต้องไปสารภาพเออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
พอพอพอทีนี้ปุ๊บพอพอเราย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวพวกนี้ปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเอาเรื่องราวตรงเนี้ย
อืม
มานำเสนอเพราะว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนเน่ยเคยทำผิดพลาดมาในชีวิต
มาเล่าเป็นเพลงอืม อา
มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะไรแล้วแต่แต่พอมันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างแล้วเราเก็บไว้กับตัวเราเราซ่อนมันไว้เราไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยมันจะเป็นตราบาป
อืม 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 อ
มันจะเป็นความรู้สึกว่า
ื
เราจะเป็นเหมือนนักโทษตลอดเวลานึกออกไหม
ม นึกภาพออกนึกภาพออก
สู้เราไปรับโทษ
ครับ
หรือเราไปสารภาพมันสุดท้ายแล้วถ้ามันผ่านตรงนั้นไปได้เราจะได้รับชีวิตใหม่ได้รับโอกาสใหม่
อ๋อ นี่คือ เชื้อจากจุดเริ่มต้นเพลงเพลงนี้เลย
ต้อง ใช่
โอ้นี่ผมนึกเลยนะนี่มันเหมือนชีวิตจริงไม่ใช่ของเป้คนเดียวหรอกผมว่าหลายๆคนก็มีที่แบบอาจจะเคยผิดพลาดอย่างในเพลงเพลงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ไปสารภาพกับคนรักของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบตามหลอนเราไปตลอด
ต้อง มันจะ move on ไม่ได้
อา
นึกออกไหมฮะสุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ไว้ใจเราสักทีอ่ะ
อืมๆ
ทุกๆครั้งก็จะมีความหวาดระแวงมีความแบบ ไม่ไว้ใจไม่สนิทใจอย่างเงี้ยเพราะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ไว้ใจไม่สนิทใจไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเราจะไปกันต่อไม่ได้แน่นอนชีวิตคู่
อืม อืม อื้อฮือโอ๊ยเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีมาจากชีวิตจริงของพวกเราชีวิตครอบครัวชีวิตของคนที่รักกันหรือทำผิดพลาดให้กันเฮ้ยอย่างงี้พี่โด่งถามนิดหนึ่งแสดงว่าเพลงเนี้ยเนี่ยคุณแต่งก่อนตั้งแต่ก่อนที่คุณจะแต่งงานเหรอ
ถูกไหม ใช่ มันเป็นความรู้สึก
คุณทำไว้ก่อนคุณทำไว้ก่อนเหรอ
ไม่ใช่ครับเพลงนี้มันเป็นความรู้สึกตกผลึกหลังจากที่เรามีชีวิตคู่ไปแล้ว
อืม อืม อืม
เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงถ้าในเมื่อเรามีบาดแผลเต็มไปหมดจากจากจากสิ่งที่เราเคยทำมา
อืม อาๆตอนสมัยวัยรุ่นอือฮึ
สุดท้าย สุดท้ายก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อเฮ้ยจริงๆที่เราผ่านมาได้เพราะเราเลือกที่จะสารภาพ เลือกที่จะยอมรับมันตรงๆกับคนที่เรารัก
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายปุ๊บพอเราได้รับโอกาสใหม่จากเขาเราดูแลรักษาโอกาสนั้นอย่างดีเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นสร้างความมั่นคงให้กับเขา
อืม อืมๆ อืม
มันก็เลยกลายเป็นเราทุกวันนี้ได้
โอ้โฮ
อะไรแบบนี้
อุ๊ยนี่ความหมายของเพลงเพลงนี้มัน <tsk> มันมาจากกลั่นกรองมาจากชีวิตจริงๆของหลายๆคนเลยนะขนาดพี่โด่งฟังพี่โด่งเออใช่ว่ะถ้าเกิดเราทำอะไรผิดถ้าเกิดไปสารภาพหรือส่งเพลงนี้ให้เขาฟังเลยได้ไหมง่ายๆ
อืม ใช่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อย่างงั้นได้ไหม นี่คืออ่าสิ่งที่เขาอยากจะถ่ายทอดไปสู่คุณผู้ฟังทุกคนนะฮะถ้าใครมีความโมเมนต์แบบนี้
ใช่
คุณลองฟังเพลงสารภาพเพลงนี้แนวดนตรีเพลงนี้ล่ะเราจัดยังไง
ย้อนกลับไปเมื่อสมัยแบบอัลบั้มแรกๆเลยครับเพราะนี้ก็จะเป็นแบบ อาร์ แอนด์ บี มีความเป็นโซลนึกถึงแบบสมัยตอนที่เก่าๆที่เรามีแบบ
อืม อืม
Unlovable มีแบบพวกอีกนานไหมอะไรพวกนี้
โอ้โฮเพลงดัง
feel จะเป็นประมาณนี้เลย
อืมๆอารมณ์แบบอย่างงี้ฟังได้แล้วก็ร้องตามกันได้
ใช่ใช่ ใช่ความรู้สึกแบบสามารถจะฟังหนึ่งครั้งแล้วร้องตามได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยอย่างที่พี่โด่งบอกเลยก็คือว่ามันเป็น
อืม ครับ
เนื้อหาที่สร้างมาจากทุกๆคนเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยผิดพลาด
อาในทุกช่วงชีวิตมันอาจจะต้องเจอมีบ้าง
ถูกไหม มันต้องมี มันต้องมี
อือฮึ
บางทีคำสารภาพของเราอาจจะไม่ใช่กับแฟนอย่างเดียวก็ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
อืม อืม
คุณครู
เออ ใช่
ได้หมดอะใครก็เพื่อนได้หมด
เป็น เป็นความรู้สึกที่เราอยากจะสารภาพกับเพื่อนรัก
ใช่
เพื่อนสนิท หรือ อ่า คุณครูที่เราแบบไปทำผิดไว้
ใช่การที่เรามีรอยร้าวกับใครกับกับมิตรภาพบางอย่าง
อืม
บางทีการปลดล็อกสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ก็คือแค่สารภาพออกไป
อืม
ยอมรับตรงว่าเฮ้ยเอาจริงเรื่องนี้กูผิด
อืม
จบเลยบางทีเพื่อนกลับมาคุยกันได้เลยนะเรื่องพวกนี้ใช่ไหมถูกไหม
อืม อืม ใช่ ๆ ถ้าเกิดเราพูดความจริงแล้วเรายอมรับที่เราทำผิดไปจริง
ใช่
ๆ นั่นคือการสารภาพ โอ้ เพลงนี้ทำนองเรียบเรียงทำทุกอย่าง และแต่งออกมาจาก กลั่นกรองออกมาจากความเป็นตัวเองที่ผ่านประสบการณ์นี้มา
ใช่ ใช่ครับ
คุณเก่งมากเลยนะคุณถือว่าเป็นอีกศิลปินคนหนึ่งที่ทำได้ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
ขอบคุณมากครับพี่
แล้วใน ในหลาย ๆ มุมคุณเป็น commentator เป็นอะไรได้หมดเลย
ใช่ก็ก็
นะฮะ นั่นคือสิ่งที่คุณแบบสั่งสมประสบการณ์มาแล้วใส่มาในซิงเกิลนี้ด้วยใช่ไหมครับ?
ผมรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นสิ่งที่ผมรักมาตั้งแต่ต้น
อืม
ย้อนไปตั้งแต่ตอนเด็กๆผมรู้สึกว่าผมรักในดนตรีมาตลอดก็เลยรู้สึกว่า
อือ ๆ
อยากจะพัฒนามันให้กลายเป็นอาชีพให้ได้
ครับ
เพราะเมื่อสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยคือเรามักจะโตมาในสังคมเออบริบทของสังคมที่บอกว่าสิ่งสิ่งเนี้ยไอ้ไอ้การเล่นดนตรีมันคือการเต้นกินรำกิน
อืม เออ ๆ
แต่มาถึงทุกวันเนี้ย
มันเลี้ยงชีพไม่ได้หรอก
มันไม่มั่นคง
อืม ๆ
แต่ผมเป็นตัวแทนของคนที่เลือกจะจริงจัง
ครับ
ในสิ่งที่เขาคิดว่ามันเต้นกินรำกินแล้วทุกวันนี้ผมมีทุกอย่างได้ด้วยการเล่นดนตรี
อืม โอ้โฮ
อ่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของแบบเด็กๆหลายๆคน
คุณคือ idol ของเด็กยุคนี้
ยินผมผมผมอยากจะให้ส่วนเนี้ยมันไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่
อืม
ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจผมแค่คิดว่าสมัยนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามถ้าเราจริงจังกับมันทุ่มเทกับมันจริงๆมันเป็นอาชีพได้หมดทุกอาชีพ
อืม ครับ อืม นี่ รักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักแบบสุดหัวใจนะครับ อย่างที่พี่เป้เขาทำมาโดยตลอดนะครับ
ใช่
อะไรที่เขาแบบ อ่า สามารถที่จะทำออกมาได้ แล้วทำแล้วให้ตัวเองมีความสุขด้วย รวมไปถึงคุณผู้ฟังโดนด้วยกับสิ่งที่เป้เป็นเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่านั่นแหละคือความสุขที่เราก็ได้รับส่งกันไปส่งกันมาแล้ว
ใช่ถูกต้อง
แล้วมิวสิกวิดีโอล่ะเล่ายังไง
ใช่
เอ็ม วี ตัวนี้คือยังไงครับ
มันเป็นสัญลักษณ์หมดเลยครับคือ
รบกวนเปิดให้พี่โด่งดูไปด้วยครับตรงนั้น
ได้เลย
อา ดูไปด้วย
เรื่องราวมันเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อแฟนกัน
อืม ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยทุกๆก้าวที่เขาเดินหรือทุกๆที่ที่เขาใช้มือจับไปเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยรอย
อืม อืม
มือของเขาจะเป็นรอยสีดำๆตลอดเวลาเท้าเขาจะเดินเหยียบที่ไหนก็จะเปื้อนเปื้อนไปหมดเลย
ครับ
เปรียบง่ายๆก็คือว่าไอ้สิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับความผิดพลาดที่เขาเคยทำมาแล้วมันยังตามตามติดตัวเขามาอยู่
อา เออ ๆ มันก็ติดเข้าไปในบ้านด้วย ติดเข้าไปตามที่เราอยู่อือฮึ
ใช่จะจับไปตรงไหนก็คือเลอะไปหมดจนกระทั่งมาถึงสุดท้ายเนี่ยเขาจับไปที่แขนของแฟนเขาแฟนเขาเลอะไปด้วยเลยมันก็เท่ากับว่าความผิดพลาดในชีวิตของเขาหรือสิ่งที่เขาทำผิดบาปมาเนี่ยมันทำให้คนคนหนึ่งเจ็บปวด
อืมๆ อืม อืม ครับ
มันสร้างรอยร้าวให้กับจิตใจของคนที่เรารัก
อืมอืม
ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากอยากจะขจัดมันออกไปให้ได้เร็วที่สุดให้ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้
ๆ อืม โดยที่วิธีกำจัดคุณจะไปอาบน้ำไปชำระร่างกายมันก็ไม่หมดไปครับ ถ้าเกิดคุณไม่ยอมสารภาพ
ใช่ ต้องใช่นี่คือเรื่องราวของมันสุดท้ายแล้ว
เออ
มันก็เราเราพยายามทำให้มันเป็น symbolic ก็คือโดยการที่จะขัดถูยังไงก็ตามมันก็ไม่หายไป
อืมอืม
สุดท้ายก็เลยเข้าไปแบบอ่ะชำระล้างด้วยการแบบเอาอาบน้ำเลยอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำจนสุดท้ายแบบยังไงมันก็ไม่หมดไปสักที
เออ ครับ
มันมาคลายตอนสุดท้ายตอนที่พี่ผู้หญิงอ่ะเข้ามากอดข้างหลัง
อืมอืม
แล้วช่วยแบบช่วยแบบขจัดเอาคราบนั้นออกไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ผิดพลาดต้องการแค่อย่างเดียวคือโอกาส
อืม อ
อืมื
ม
เมื่อเราได้รับความเข้าใจและได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเราจะทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุด
โอ้โฮเล่าเรื่องดีมาก
อะไรแบบนี้ครับ
เนี่ยครับ เอ็ม วี คือเล่าเรื่องดีมากจริงๆภาพสวยนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ใน
ใช่ ใช่
เอ็ม วี เป็นภาพเนี่ยคือสัญลักษณ์ที่สื่อสื่อสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปแล้วมันลบไม่ได้แต่คนที่จะมาลบให้เราก็คือคนที่อยู่ข้างๆเรานี่แหละ
ใช่ ใช่ ใช่
คนรักเรานี่แหละที่ถ้าเราสารภาพไปแล้วแล้วเขาให้โอกาสเราอีกสักครั้งหนึ่ง
ใช่
มันจะกลับมาเป็นคุยกันได้รู้เรื่องเลยอื
ใช่ใช่ แต่นั่นแปลว่าเราต้องเราต้องตั้งใจกับโอกาสนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยเออ
ม อืม นะครับสามารถดูกันได้แล้วด้วยนะครับตอนนี้มิวสิกวิดีโอตัวนี้ปล่อยมาได้ประมาณสอง
ใช่
week นะฮะ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือว่ายังไม่ได้ดู เอ็ม วี เพลงสารภาพพี่หลงอยากจะให้พี่เป้ฝากหน่อยช่องทางไหนบ้างที่เราจะได้เข้าไปติดตามตามดู เอ็มวีของพวกคุณ
ได้เลยครับ ก็เอ่อ เอ็ม วี ของผมนะครับ จะอยู่ในช่องของ Spicy Disc นะครับผมก็เป็นค่ายของผมเองก็คือฝากติดตามกันด้วย
ครับผม อืม
มีเพลงเพราะๆเยอะมาก รวมไปถึงเพลงนี้ด้วยสารภาพ สามารถติดตามกันได้นะครับ
อืม
จริงๆแล้วเอ่อนอกเหนือจากเพลงสารภาพแล้วเนี่ย ในนั้นเนี่ยมีอีกหลายเพลงมากที่เพราะมากๆมีอีกหลายเพลงมากที่เชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยฟัง
อืม อืม
อัลบั้มผมเนี่ยจริงๆปล่อยมาหลายเพลงแล้ว แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่ทราบฝากเข้าไปติดตามแล้วก็ฝากเข้าไปย้อนฟังกันด้วยแล้วกัน
ครับ อืม คือไอ้เซตนี้เราปล่อยมาเป็นอัลบั้มถูกต้องไหมครับ
จริงๆแล้วตั้งใจจะปล่อยเป็นอัลบั้ม แต่ตอนนี้ยิงเป็นซิงเกิลซิงเกิลมาเรื่อยๆก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวปลายปีนี้มีอัลบั้มเต็มแน่นอนครับ
เฮ้ยมีอัลบั้มเต็มให้ติดตามด้วยนะฮะของเป้
ใช่แน่นอน
MVL จริงๆแล้วมันมีหลายเพลงที่เราฟังเสียงเป้แล้วเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสียงร้องที่พวกเราชื่นชอบนะฮะเพลงนี้ผมว่าถ่ายทอดอารมณ์ความเป็นคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่มีเยอะถ้าเกิดได้ใครได้ฟังกันแล้วนะฮะคุณจะอินกับเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดายเพราะมันเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณนะครับลองไปฟังกันได้กับเพลงสารภาพและเพลงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสยนาระนี่ก็โอ้โหนี่นี่ต้องบอกว่าเป็นศิลปินสองร้อยล้านวิวแล้วดิ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมาก
<laughs> ผมนั่งคุยอยู่กับศิลปินสองร้อยล้านวิวอยู่เพราะว่าอย่างเพลงสยนาระนี่สองร้อยกว่าล้านแล้วนะ
ครับ ครับ
เฮ้ยทุกเพลงที่คุณปล่อยออกมานะครับถือว่าประสบความสำเร็จมากๆกรรมตามสนองอย่างเงี้ยนี่ก็อยู่ใน Spicy Disc ป่ะ
ใช่ครับ Spicy Disc ทั้งหมดครับ
นั่นกดโอ้ยศิลปินร้อยล้านวิว
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ร้อยล้านวิว
ขอบคุณมาก
<laughs> โอ้น้องผมไปไกลมากนะครับ
ฝากไปฟังกันด้วย ฝากไปฟังกันด้วย
ฉะนั้นฝากเพลงนี้ไว้เลยสารภาพเดี๋ยวแล้วนี่คือตอนที่ถ่ายทำ
ครับ นี่คือตอนสุดท้าย
เอ็ม วี ยากไหมมัน
มันเลอะครับพี่
เออ
มันเลอะ มันเลอะ แล้วผมก็ต้องอาบน้ำจริงๆด้วย
อืมอืม
อาบน้ำแบบเป็นเรื่องเป็นราวขัดตัวอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ทุ่มเทสุดๆ เนี่ยฮะเนี่ย
อืม
เลอะไปหมดฮะ แต่ว่าก็
นะฮะ
ทุ่มเทออกมาอยากจะให้ภาพมันสวย
ใช่มันมันเป็นมันมันเล่าเรื่องด้วยภาพอ่ะเห็นแค่
ใช่ ใช่ใช่
เอ็ม วี นี่คุณจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เปอะเปื้อนมาสิ่งที่เราทำผิดมาอย่างที่เป้บอกไปการที่จะลบล้างสิ่งนี้ได้นั่นก็คือการยอมรับและเข้าไปสารภาพแบบจริงใจ
ใช่
เฮ้ยเพลงนี้เราอยากจะส่งให้ใครได้บ้างครับ
ทุกคนที่ที่ที่มีคนสำคัญ
ทุกคนอืม อืม
เราเคยทำผิดพลาดกับคนสำคัญคนใดคนหนึ่งในชีวิตของเราใช่
จัดเพลงนี้ให้เขาฟังเลย
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการขอโทษ ผมว่า
เอ้ย โอ้ยทำอะไรผิดอยู่ คุณส่งเพลงนี้ไปก่อนเลย เหมือนกับไอ้เพลงแรกที่ผมเปิดใครอยากบอกรักเมียก็ส่งสมาคมรักเมียให้เขาฟังใช่ไหมก็แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกตอนนี้ผมทำผิดอยู่
<laughs>
เอาเพลงนี้สารภาพให้เขาฟังนะฮะ
ใช่
มีโอกาสที่เราจะได้เจอพี่เป้ตามอีเวนต์ตามเวทีคอนเสิร์ตหรือยังครับ งานเปิดตัวอ่า Move to Change Move to Change
ใช่ใช่ ใช่ผมไปผมไปผมไป
เออนี่นะฮะ Mellow Pop Move to Change ของเรานะครับ ที่ เอ็ม บี เค Center นะฮะ งานเริ่มบ่ายโมงพี่เป้ งานวันนี้เอ่องาน Move to Change จะมีอะไรไปโชว์บ้าง
ผมจะมีเพลงสารภาพซึ่งไปเล่นสด
ครับ
แน่นอนครับช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งครับประมาณทุ่มหนึ่งผมมีเดี๋ยวมีไปร้องสดให้ฟังครับ
อืม อืม อุ้ย
ใช่
ขอบคุณมากเป็นเกียรติมากครับ
ยินดีมากยินดีมากครับ
อยากให้คุณไปเดินตรงพรมของ Mellow Pop จังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดผมไม่มีงานตอนกลางวันผมไปด้วยแน่นอนไม่ต้องห่วง
<laughs> เออฮะงานนี้นะฮะเราจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นก็คือ week หน้านี้แล้ว วันพุธที่ ยี่สิบ นะครับ ที่ เอ็ม บี เค Center ชั้น G นะครับ คุณก็จะสามารถไปร่วมร้องเพลงแล้วก็ไปเจอกับพี่เป้ MVL ได้นะฮะ ที่ใกล้ชิดติดขอบเลยไม่รู้ แฟนๆ มีบัตรกันหรือยังนะครับ อย่าลืมมีลุ้นทุกช่วง ดีเจนะครับ แจก หนึ่ง รางวัลรางวัลละ สอง ใบจะได้ไปแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีร้องเพลงกับพี่เป้ด้วย
แบบนี้เลย
ได้นะครับแล้วถ้าเกิดแฟนๆ
ใช่
อยากไปตามดูตารางงานของคุณเนี่ย ต้องไปดูใน Instagram หรือ Facebook Fanpage หรืออะไรครับ
ได้หมดเลยครับผมก็ฝากติดตามได้เลยทั้งใน Facebook ทั้งใน ไอ จี นะครับ
อืม
This is MVL นะครับผมจะมีทุกอย่างที่คุณต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นตารางงานจะมี
อืม
teaser เพลงใหม่ๆจะมีคอนเทนต์โปรโมทให้ทุกวัน
ครับ อืม
อีกอย่างนึงคือถ้าเกิดใครเป็นแฟนแฟนคลับ Music and Lyrics ลูกชายผมทั้งสองคนผมมีคอนเทนต์
อืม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 
feed ให้ดูทุกวัน
โอ้ย ไปตามดูความน่ารักของน้องก็ได้
<laughs> ได้เลยแล้วก็เอ่อตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผมทำเป็นช่อง
นะฮะ
YouTube ของผมเอง
อ๋อมี YouTube ของตัวเองด้วยว้าว
ใช่ชื่อว่า เค พี Family ครับคุณกรณ์กับผมเป้ก็เป็น เค พี Family
อ่าฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ครับเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเป็นมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กอ่อน
ครับ อืม
มีการไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็มีอ่าใช่
เว้ย รีวิวสินค้าเด็ก <laughs>
ยินดียินดีมากๆยินดีมากๆเรียนเชิญ
ส่งมาได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์ซีทนะครับ หรือว่ารถเข็นนะครับ
ได้หมดเลยฮะอ่าก็
<laughs> ช่วยขายให้หน่อย
ฝากก็ฝากติดตามด้วยละกันครับผมนะครับ
ได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ เราจะได้เห็นได้หลากหลายแง่มุมของความอ่าของความเป็นเป้นะครับ ที่เขาเติบโตมาแล้วก็สั่งสมประสบการณ์ในวงการบันเทิง
ได้ครับ
วงการเพลง รวมไปถึงโอ้โหกระโดดมาเป็น YouTube ด้วยนะฮะยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
ดูกันได้ทุกช่องทางนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ขอเข้ามาได้ รวมไปถึงที่ Mellow Pop ด้วยนะ อยากจะฟังเพลงสารภาพก็สามารถขอเข้ามาได้ทุกช่วงดีเจของพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่
ครับ
ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เอาละครับปิดท้ายเดี๋ยวฝากเพลงสารภาพเลยครับ
แน่นอนครับ
ให้กับแฟนๆเอ่อที่ตามคุณมาเกือบ สิบ กว่าปีไหมสิบหก ปีเนาะ
ใช่สิบห้า สิบหกปี
เอ่อเพลงนี้ตอนนี้เปิดอีกรอบได้ไหม <laughs> เออ
<laughs>
เรายังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับนี่แบงค์เราเราเรายังไม่ได้เปิดใช่ไหมฮะอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันด้วยเพลงนี้
โอเค
โอเคครับ
ได้ครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับซิงเกิลนี้ชื่อเพลงว่าสารภาพ
อืม
แด่ทุกๆคนที่เคยทำผิดพลาดมากับคนที่เรารัก
ครับ
มันถึงเวลาที่เราจะต้องยอมรับความจริงเพื่อจะได้ move on ไปสู่คนที่เรารักต่อไป
อือหือ
คือนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผิดแล้วเนี่ยขอโทษ
ครับ
เกิดการให้อภัยเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับผมขอให้ทุกคนมี มีครั้งที่สองแล้วกัน ขอให้ทุกคนมีโอกาสครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ
อืม
เพราะว่าการสารภาพเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นใหม่เสมอ
อืมอื้อฮือ
นะครับ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยครับสารภาพครับและ This is MVL ครับทุกๆช่องทางครับ
นี่ครับ สุดยอดมากครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะศิลปิน สองร้อย ล้านวิวของพี่โด่งด้วยนะฮะพี่เป้
ขอบคุณมากครับพี่
MVL นะฮะแล้วฝากเพลงนี้ไว้อีกหนึ่งซิงเกิลนะฮะสารภาพเพลงนี้เมื่อคุณได้โอกาสไปแล้วทำโอกาสนั้นของคุณให้ดีที่สุดฮะ
ขอบคุณมากครับผม
ฟังพร้อมกันที่ Mellow Living Your Pop ครับ วันนี้ขอบคุณเป้คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลาไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม